สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Pet Remake กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยพี่ได้ลงคลิปในเรื่องของความรุนแรงของตัวของบังกิรัสกันไปแล้วนะครับ แต่ภายในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงความที่มันแบบว่า พังมากๆเลยละกันเนาะสำหรับโปเกมอนสองตัวด้วยกันนะครับที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ broken แล้วก็มันไม่ balance เอาซะเลยสำหรับโปเกมอนสองตัวนี้นะครับนั่นก็คือตัวของ Mew Origin และตัวที่สอง Mew ทู วาย นะครับโปเกมอนสองตัวนี้แล้วโปเกมอนสองตัวนี้เนี่ยมันมีความพังยังไงทำไมรู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะไม่ balance เอาซะมากขนาดนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Remake กันด้วยนะครับ
เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบบาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ
เจ้าโปเกมอนสองตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Mew Origin นะครับผมหรือว่า Mew ทู วาย ในเซิร์ฟเวอร์ Pet Remake ณปัจจุบันนะครับมันมีความพังยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง skill คร่าวๆของโปเกมอนสองตัวนี้กันก่อนละกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับตัวของ Mew Origin เนี่ยเป็นตัวสุดยอด support ที่ดีที่สุดภายในทีมสายพลังจิตแล้วก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขาจะสามารถ save เพื่อนร่วมทีมให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่ตายง่ายๆนะครับก็คือไม่ตายสักทีนะครับซึ่งถ้าหากว่าตัวละครขึ้นเป็นแปดดาวแล้วเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเก่งมากเพราะถ้าหากว่าตัวเองยังไม่ตายนะครับเพื่อนร่วมทีมก็จะตายยากมากๆเลยนะครับจาก passive โปรตีนของเขานะครับที่จะแบ่งเซลล์นู่นนี่นั่นไปให้เพื่อนร่วมทีมในการรับ damage แทนแต่จะเรียกว่ารับ damage แทนก็ไม่ถูกหรอกเพราะที่เห็นมาที่ผ่านมาเนี่ยมันแทบจะไม่ได้รับ damage แทนเลยนะครับมันเหมือนกับทำให้ damage ตรงนั้นเนี่ยไร้ผลไปเฉยๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นความพังอันแรกเลยสำหรับตัวของ Mew Origin นะครับ ถัดมาโปเกมอนตัวที่สองนะครับก็คือตัวของ Mewtwo Y นะครับ Mewtwo Y ตัวนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์นี้มันพังยังไงนะฮะอันดับแรกเลยก็คือ Mewtwo Y ตัวนี้เนี่ยเป็นโปเกมอนที่โจมตีสายพลังจิตที่ ulti ค่อนข้างที่จะรุนแรงมาก แต่ไม่ได้รุนแรงจากการโจมตีปกติจาก ulti ของเขา แต่มันมาจาก passive ที่มันยิงคลื่น Psychic Beam ซ้ำไปนะครับจาก skill ที่ สอง และ passive ของเขาซึ่งมันค่อนข้างรุนแรงมากๆ และยังมี passive ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะไม่ยอมตายไม่ติด ซี ซี นะครับเป็นระยะเวลาหลาย turn มาก เมื่อ สอง ตัวละครตัวนี้มายืนคู่กันเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญ มากเกินไปด้วยซ้ำใช้คำว่ามากเกินไปเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะตัวมันเนี่ยจะไม่ตายสักทีนะครับทีนี้เนี่ยพอบางคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยโปเกมอนสองตัวนี้เนี่ยถ้าอยากได้อยากหาอยากปั้นเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับตัวของ Mew Origin นะครับผมจะมาในการประมูลนะครับหรือว่า Bid War หรือถ้าหากว่าบางคนเนี่ยอยากจะเติมเงินในบางครั้งเองก็จะมาขายใน Time Limited Event ในแพ็คราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า จะได้ตัวละคร และถ้าหากว่าเติม แปดจุดเก้าเก้า เนี่ยจะมีอาวุธประจำตัวของเขาด้วยนะครับซึ่งถ้ามีอาวุธประจำตัวด้วยเนี่ยก็จะพังเข้าไปอีกนะฮะ แย่เข้าไปอีกเนาะเดี๋ยวเราจะไปให้ดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันด้วยละกันเนาะหลังจากที่พูดเสร็จ ส่วนถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากทำตัวของ Mewtwo Y นะครับ Mewtwo Y เนี่ยอันดับแรกเลยเราก็ต้อง วี ไอ พี สิบสอง ก่อนเพื่อซื้อแพ็คนะครับผม เพื่อซื้อแพ็คนี้เนาะที่จะได้ตัวละครมันมา และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาชิปแดงอัดดาวให้กับมันนะไม่สามารถหาจากตรงอื่นได้นอกจากเลเวล วี ไอ พี เพิ่มขึ้น หรือการหาชิปแดงเนี่ยมาตัวมันจนกว่ามันจะ สิบเอ็ด ดาว และนำไปทำการ Mega Evolution ให้กับตัวละครตัวมันกลายเป็น Mewtwo Y นะครับอ่ะอันนี้ก็คือวิธีหาโปเกมอนสองตัวนี้นะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างเนาะว่าสำหรับโปเกมอนสองตัวนี้ทำไมมันถึงสาหัสขนาดนั้นทำไมมันถึงหนักขนาดนั้น และทำไมมันถึงพังขนาดนั้น อย่างที่ผมว่ามานะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกับโปเกมอนตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือตัวของ Mew Origin จะให้ดูว่าความ broken ของมันเนี่ยมันหนักกว่าที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะไปตีทีมตัวของแฟร็กนะครับที่เป็นอ่า พี วี พี แบบข้ามเซิร์ฟนะฮะ อันนี้เนี่ยก็มันชนะอยู่แหละ แต่ว่าในทีมนี้เนี่ยมันไม่ได้มี Mewtwo Y ด้วยไง มันมีแค่ Mew Origin ตัวเดียว ซึ่งเราจะมาให้ดูกันว่า อันดับแรกเลยความพังของ Mew Origin เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันนะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะ slow ให้ดูเป็นความเร็วคูณสองละกันนะครับผม ฝั่งเขาก็จะเป็นมาชาโดเนคอสมาเซอร์ไนท์นะฮะมิวออริจินอยู่ตรงด้านหน้า แล้วก็หมาโลแล้วก็กวางเนาะ ซึ่งของเขาเนี่ย speed ค่อนข้างเร็วกว่านะครับ ก็ผมก็โดนเปิดมาค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่ายังติดโล่เดลซี่อยู่ ยังไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยังรับ damage ได้อยู่ประมาณหนึ่งเนาะ ก็มีโดน ulti มาบ้างนิดหน่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะมากขนาดนั้น แล้วโล่ก็ไม่ได้แตะด้วยซ้ำเนาะ เพราะว่าฝั่งเขาไม่ได้ damage หนามากนะฮะ ในคอสมาเองก็ยิงไม่แรงนะครับผม หมาดาบก็สะกิดไปก่อนหนึ่งทีนะฮะ ก็โดน damage จากแชร์ลิงก์นะฮะ บังกิรัตตีไป สองล้านกว่า ซีกาตีแบบว่าทะลุไปนะฮะ บังกิรัต follow up อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ทำให้หมาโลกของเขาเนี่ยตายไปก่อนหนึ่งตัว อ่ะ มาชาโด ulti มาโดนใครไม่รู้เพราะว่า ulti นี้มันค่อนข้าง bug อยู่นะ มันทำให้ไม่เห็น damage แล้วก็แอนิเมชันในการโจมตีว่าโดนตัวไหน แล้วก็ไม่เห็น damage ตัวเลขเพิ่มเติมด้วยนะฮะเดียนซี่ตีไปนะจะเริ่มสังเกตได้แล้วว่า สังเกตตรง Mew Origin ดีๆนะ <coughs> โทษทีแล้วกันนะ อ่ะสังเกตดูดีๆนะว่ามันไม่ยอมตายอะโดนตีเลือดไม่ลดแปลงร่างอะ อ่ะโดนตีเลือดไม่ลดแปลงร่างอะ นี่มันก็จะวน loop นั่นแหละไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวคอยดูนะดูตัวมันให้ดีๆหลังจากนี้เป็นต้นไปนี่คือความหรรษาของ Mew Origin นะครับผม ฝั่งเราเนี่ยตัวละครยังเต็มกันอยู่เลยนะเพราะว่ายังไม่มีใครตายเลย skill แต่ละตัวมันจะเป็นพวกสายยืนอื่นยืนถึกอยู่ประมาณหนึ่งก็เลยแบบตีไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่ นี่ยิงไปนะครับผมเลือดเหลือประมาณนี้นะ ดูให้ดีนะ แต่เห็นได้ว่าเดติมูนะต้านทานความตายนะเด้ง passive ของ item รัวๆประจำตัวตีกวางกวางเลือดไม่ลดมิวออริจินเด้งเลือด ตีกวางกวางเลือดไม่ลดมิวออริจินเด้งเลือดฮะ นี่ดูดูนะครับผมฝั่งเขาเหลือแค่สี่ตัวฮะ ฝั่งเราตีเลือดไม่ลดครับมิวเด้ง passive item รัวๆเลือดไม่ลดไม่ตาย ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นผ่านไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะทั้งนั้นที่กวางเนี่ยควรจะตายไปได้ตั้งนานละ <coughs> เห็นไหมทั้งที่กวางเนี่ยมันควรจะตายไปได้ตั้งนานละอันนี้ก็เดทอิมูจนเลือดเต็มไปแล้วอ่ะ เลือดเต็มไปแล้วอ่ะจากตอนแรกกำลังจะตายเลือดเต็มแล้ว เด้งติด passive กันตาย item เด้ง passive กันตาย item เด้งเด้งแล้วเด้งอีกเด้งเลือดเด้งแล้วเด้งอีกเด้งเลือดเด้งแล้วเด้งอีกเด้งเลือดกวางไม่ยอมเลือดลดกวางไม่ตายไม่มีใครตายอะ ในขณะที่มิวออริจินกำลัง save ชีวิตอยู่ไม่มีใครตายทั้งนั้นนะ ดูครับผมกวางก็เลือดไม่ลดมิวเด้งเลือดอะเนคอสมาเลือดมิดหลอด ดูดิ เนี่ยกวางเนี่ยมิดหลอดแล้วนะ ไม่ตายอะ เห็นไหม ดูมันนะ นี่คือความบัดซบของมิวออริจินนะ ยื้อมาแบบหลาย turn มาก จากที่ควรจะแบบว่าแพ้ไปตั้งนานละตอนนี้มาห้า turn ละโดนตีไม่ลดโดนตีไม่ตายเดดอิมมูครับผมรัวๆเด้ง item เปลี่ยนร่าง heal transformation เอาทุกอย่างครับจังหวะนี้ ตีไม่เข้าเลือดเข้าศูนย์ ตีแล้วเลือดเด้งเด้งเลือดนี่เห็นไหมตีล้านกว่าเลือดไม่ลดนะเด้งเลือดเต็ม กวางแบบเลือดมิดหลอด นี่แหละคือความ broken ของมัน มันมันไม่ควรจะพังมากขนาดนี้ถ้าพูดตามตรงนะนี่คือมัน save เกินขอบเขตควรที่จะควรจะเป็นละ มัน save มาตั้งแต่ turn ที่หนึ่ง turn ที่สองจนตอนนี้มันล่อมาห้า turn หก turn ละ มันก็ยังไม่ยอมให้เพื่อนตายและตัวมันก็ไม่ตายด้วย ผ่านเข้าไปจน turn ที่เจ็ดเนี่ย ก็ยังคงเดดอิมูอยู่ต้านทานความตายอยู่ ตีไปไม่ลดตีไปไม่ตายลิงก์ขาดแล้วก็ยังไม่สนก็ยัง save อยู่รัวๆ buff speed ให้กับตัวเอง ยังวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆใช้คำว่าหลาย turn เลย หลาย turn มากๆนี่ดูความบัดซบชีวิตของตัวโปเกมอนตัวนี้กันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เลยด้วยซ้ำนะ Developer อันนี้ผมพูดจากจากความเป็นจริงเลยนะตัวละครมันไม่ควรจะจะหนักขนาดเนี้ย ทั้งที่คุณแบบว่าควรจะตายไปประมาณยี่สิบชีวิตแล้วอ่ะแล้วเพิ่งมาตายตอนจาก ulti ของบางกีรัสตะกี้แต่กวางเนี่ยที่ไม่มีสถานะต้านทานการตายแล้วทั้งๆที่มิวตายไปแล้วเนี่ยก็ยังได้รับผลจาก passive ของมิวอยู่ และเพิ่งจะตายใน turn ที่แปด คิดว่ามันเกินไปไหม อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคิดว่ามันเกินไปหรือเปล่า มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้เนี่ยพอเราเห็นว่ามิวออริจินเนี่ยมันบัดซบขนาดนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะตอนที่โปเกมอนตัวเนี้ยยืนคู่กับมิวทู วาย ละกันนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับมิวทู วาย เนี่ย สำหรับคนที่ปั้นเนี่ยอันดับ top ๆเนี่ยก็คือมีมิวทู วาย ทั้งหมดเลยนะ มีมิวทู วาย นะแต่อันนี้อาจจะไม่มีมิวออริจินนะฮะ อันนี้สองล้านแปดนะมิวทู วาย ไม่มีมิวออริจินนะ อ่ะอันนี้เหมือนกับว่าเปลี่ยนทีมนิดหน่อยนะช่างหัวเขาแล้วกันนะฮะ เลยก็หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่มิวออริจินนะแต่ว่ามิวทู วาย เนี่ยมันมีความ broken ของมันที่ว่าหนึ่งเลยก็คือตัวมันเนี่ยต้านทานความตายได้เหมือนกันหลังจากที่ตัวเองเนี่ยเลือดหมดหลอดเป็นครั้งแรกจะเข้าสู่สถานะคล้ายๆซูเปอร์ไซย่าตัวเองร่างเป็นสีแดงต้านทาน damage ทุกอย่าง เข้าศูนย์ต้านทานสถานะผิดปกติ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นไม่ว่าใครจะตีมายังไงใครจะทำอะไร ไม่โดนไม่เจ็บไม่จบไม่ตายประมาณ สี่ถึงห้า turn และอยู่อย่างนั้นจนกว่าอีกทีมตายจนหมดทีมอันนี้แหละคือหนักที่สุดเลยสำหรับทีมนี้ทากิยูนะครับผม มิวออริจินสิบเอ็ดดาว มิวทู วาย สิบสองดาวแล้วทั้งทีมของเขาเนี่ยตัวละครตัวอื่นแทบจะไม่ได้มีบทในการเล่นเลย ในขณะนั้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะสำหรับที่ผมตีไปนะครับผมสำหรับรอบนี้นะเมื่อคืนนะครับที่ผมตีไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ดูกันคูณสองแบบช้าๆนะฮะ เปิดมาตีมาก่อนล้านสองแต่โล่ไม่แตกนะครับเดียนซี่ผม buff นะฮะฝั่งนู้นก็ตีมาซ้ำอ่ะตอนนี้โล่แตกแล้วนะฮะ เดียนซี่ก็ buff ซ้ำไปฝั่งเราก็ถึงเวลาตีบ้างนะฮะ follow up ไปครั้งแรกไม่แตกนะครับโล่ที่สองหมาตีแตกฮะบากิระตีไปบึ๊บ อ่ะเลือดเลือดไปไม่รู้ลดไปเท่าไหร่นะแต่ว่าอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ซีกาตีซ้ำอันนี้อันนี้ค่อนข้างเจ็บอยู่ให้สังเกตดูว่ามิวทู วาย ที่อยู่แนวหลังของเขาฝั่งบนเนี่ยเลือดเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อืมเลือดเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็มิวออริจินที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเขาแปลงร่างเป็นมิวทูนะอันนี้ก็คือ ulti กลับมา damage ก็ประมาณล้านกว่าก็ถือว่าแรงอยู่นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยมันจะมีพวกกงพวกเกาะอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ให้ดูจังหวะนี้นะ มิวทู วาย ulti มาปุ๊บที่หมาโดนไปสองล้านสี่นะ สองล้านสี่อันเนี้ยยังไม่ได้แรงนะแต่ว่าจะมีคลื่นอีกทีนึงซ้ำอ่ะอันเนี้ยยังไม่ถึงช่วงนะตะกี้ยังเหมือนกับว่ายังไม่ไม่เข้าช่วงมาก็เลยยังไม่ติดนะฮะเดนซี่ก็กางโล่ไปก่อนนะครับผม ต้องลองดูฉากหลังจากนี้แหละเวลามันยิงคลื่นไซคิกออกมาอันเนี้ยจะค่อยๆกวาดทีมเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะค่อยๆกวาดทีมจากตอนแรกทีมผมเนี่ยมีหกตัวครบเลยฮะ ตอนนี้มิวทู วาย เนี่ยยังไม่ติดอมตะเนาะ อ่ะยังไม่ติดอมตะแล้วมิวออริจินยังไม่ได้ save นะ ปึ๊บเดนซี่โดนไปปึ๊บเจ็ดแสนกว่า อ่ะอาจจะไม่แรงเท่าไหร่เนาะเพราะว่าหมาโล่ช่วงนี้ผมไม่ได้อัพดาวเพิ่มละก็เลยยังไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้น นะครับผมนี่เห็นไหมค่อยๆที่จะแบบมีเด้งลงเด้งเลือดกลับมาบ้างละ เตอร์ไนท์ ulti ไปอีกทีนึงนะฮะ รอบนี้ บึ๊บ เผยความงดงามให้กับอีกฝั่งสองล้านหกฮะ นี่ตีมาบึ๊บบึ๊บ อ่ะยังยังไม่มีขึ้น Sonic Wave นะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเยอะอ่ะกวางตายไปก่อนแล้วนะฮะหนึ่งตัวอ่ะตรงนี้โดนดาบปาดเข้าไปฮะตายอีกหนึ่งตัวนั่นในคอสมา มิวออริจินเนี่ยตายไปแล้วนะให้สังเกตว่ามิวออริจินเนี่ยตายไปแล้วนะ เนี่ยเดียนซี่ตายแล้วฮะ ฝั่งเราเหลือหกตัวนะใช้คำว่าเหลือหกตัวนะฮะ มิวทูไว ulti รอบสองไปที่เนคอสมาแต่ damage มันทั่วทั้งทีมนะอ่ะทั่วทั้งทีมทั่วทั้งสนาม นะมันก็โดนหมดแต่ว่าเดียนซี่เราเหมือนจะตายไปแล้วด้วยเหมือนกันนะก็เลยไม่เห็นละ เออนี่ แต่ว่าตัวละครเราอยู่ครบห้าตัวนะครับ นี่ยังอยู่ครบห้าตัวนะ นี่บังกีรัตตีไปซ้ำตายฮะ ตอนนี้ติดซูเปอร์ไซย่าแล้วเห็นหรือเปล่าออร่าแดงๆฮะ มันจะมีออร่าแดงๆตรงนี้แหละให้สังเกตว่า damage ไม่เข้าครับศูนย์ฮะไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรทั้งนั้นศูนย์ศูนย์ ศูนย์ damage ศูนย์ damage ติดแค่ debuff ที่ลดสถานะอย่างเดียวแต่ damage ไม่เข้าครับติดศูนย์ครับถึงแม้ว่าเขาจะติดชงติด charm ติดอะไรเนี่ยไม่สนใจครับเขาก็ยังตีฝั่งเราอยู่แบบไม่ได้ติดอะไรทั้งสิ้นฮะ ต่อให้มีกำพงกำแพงมาไม่สามารถเบรกเขาอยู่ฮะ ใครเห็นเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยยังไงเนี่ยฝั่งซ้ายแม่งชนะละไม่มีทางที่จะแพ้แน่นอนนะแต่ดูหลังจากนี้นะ พอเริ่มเข้า turn มิวออนะครับผม ตีกาด ulti ซ้ำไปก็ยังศูนย์อยู่ฮะ นี่ เป็นไง โอ้โหความพังฮะ พังแบบพังสุดๆไม่มีใครสามารถตีเข้าทั้งนั้น ขนาดหมาดาบที่มีสถานะต้านทานในเรื่องของทำให้อีกฝ่ายไม่เกิดอมตะแล้วนะครับ อันนี้บอกเลยไม่เข้าฮะนี่เห็นไหมคลื่นโซนิกเด้งเข้ามาทีนึงหายครับ มังกีรัตหาย ตีกาดหาย เออหมาโล่หายเหลือแค่เซอร์ไนท์กับหมาดาบสองตัว นี่ผ่านไปสองรอบใหญ่แล้ว ถึงจะตีเข้าแต่ก็ยังไม่ตายอ่ะตรงนี้ก็คือเกิดการ bug ละ เกิดการ bug ละเพราะว่า ตีกาดเนี่ยพอตอนนี้พอมันถึงร่างสุดท้ายโดนตีจนถึงร่างสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอยู่ตรงที่ว่า มัน bug และจะทำให้ turn เนี่ยค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะครับจนทำให้ ตรงเนี้ยหมด turn ยี่สิบรอบแต่นั่นแหละคือความแบบน่าทุเรศของมันก็คือตีไม่ตายครับ ผ่านไปประมาณสอง turn สาม turn ก็ยังไม่ตายจริงๆแล้วเนี่ย มันยังมีมากกว่านี้อีกที่ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ผ่านไปแค่สอง turn นะ แต่ว่าตัวของ History เนี่ยที่มันเคยตีไปคือมันหายไปละ ตอนนั้นน่ะ ตั้งแต่ประมาณ turn สามไปจนถึง turn เจ็ด turn แปดมิวทู Y เนี่ยก็ยังอยู่สภาพนั้นอยู่ ไม่ได้แบบ หมดจากสถานะซูเปอร์ไซย่าโดน damage เข้าศูนย์โดน ซี ซี ก็ไม่เป็นไร ยิงคลื่นไซขิงมาแบบงงๆ แล้วค่อยๆ กวาดทีมเราเนี่ย ไปเรื่อยๆ หายหายหาย และสุดท้ายก็คือแพ้ อันนี้คือแพ้จริงเนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะสำหรับเซิร์ฟ Pet Remake แต่ในเซิร์ฟเวอร์อื่นผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เล่น Pocket Incoming หรือ Mega Monster น่าจะยังไม่มี มิว ทู Y นะ แต่ Pocket Incoming เนี่ยเขามีแล้ว ใครที่เล่น Pocket Incoming อยู่เนี่ย ฝากบอกด้วยละกันเนาะว่าปกติแล้ว มิว ทู Y เนี่ยมันเป็นขนาดนี้หรือเปล่า หรือ Mew Origin เนี่ยมันเป็นขนาดนี้หรือเปล่า หรือมันนันอยากอยากอยากมี bug อยู่หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ถ้าใครรู้ฝากคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยละกัน ส่วนใครที่เห็น ทีมนี้แล้วแล้วอยากจะไปปั้นทีมพลังจิตมีตัวอะไรแนะนำบ้างนะครับ ทีมพลังจิตเนี่ยก็อยากจะแนะนำถ้าอยากจะปั้นจริงๆเนาะก็ตามนี้เลยนะครับ มิว ทู Y หนึ่งตัวเนาะอ่ะตัวของ เซอร์ไนท์ Control ซี ซี มิว Origin นะฮะสองตัวมิว Y กับมิว Origin สองตัวหลัก เอาไว้ save ซึ่งกันและกันนะไม่ตายง่ายๆเนาะอ่ะลูนาร่าเนคอสมาโซกาเรโอนะครับแล้วก็หากวางใส่ตัวหนึ่ง เอาไว้ช่วยแบบแชร์ damage กันรับ damage กัน แค่นั้นแหละ แค่นั้นเลย เออ เก่งเลยครับปั้นแค่สองตัวก็พอแล้ว มิว Origin สิบเอ็ดดาวมิว Y สิบเอ็ดดาว จบคุณชนะทุกทีม ขอแค่พลังไม่ห่างกันเยอะเกินไป คุณตบได้ทุกทีม คุณแบบชนะทุกทีมเลย อันนี้คือแบบพูดตามตรงเลยนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันได้ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายน้องๆทุกคน